อ่ะโอเคผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมอยู่ช่อง Fanta TH อยู่กันในเกม Zone four Extreme นะครับผมวันนี้เราก็จะมาเปิดกล่องวาเลนไทน์นะทุกคนนะ ก็เขาอยากผมเห็นผมเจ๊งนะหลายๆคนคอมเมนต์มา ก็เดี๋ยวผมจัดให้ครับเฮ้ยมีคนเปิดด้วยมือ <coughs> วันนี้ผมก็จะมาเปิดตามคำขอนะ ผมว่าทั้งหมดห้าสิบกล่องพอครับเบาๆนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะมาหรือเปล่ากล่องละ ประมาณกล่องละสองแสนห้านะผมได้มานะสองแสนห้าห้าสิบกล่องก็ประมาณ อ่า เจ็ด เอ็ม ห้าใช่ปะ ไม่ใช่เด็กสิบสองจุดห้า เอ็ม แล้วก็กุญแจดอกละสามหมื่นนะครับ ประมาณสิบ เราสามหมื่นก็ประมาณอ่า เอ็ม ห้านะก็ประมาณ อ่าสิบสี่ เอ็ม ทั้งหมดสิบสี่ เอ็ม นะครับคลิปนี้นะก็ไม่เป็นไรครับ เพื่อคนดูคนดูนะก็ขอสักสิบไลค์ยี่สิบไลค์นะแบ่งแบ่งกันมานะไลค์นะคนละไลค์สองไลค์นะ เราจัดกันเลยครับทุกคน ต้องเปิดอันนี้ใช่ไหม ไปครับเปิดอันนี้ดีกว่าครับทุกคนน่าจะดวงดีกว่าครับไปครับ ผมเปิดไปแล้วเยอะแยะเลยนะดูดิ <laughs> มาครับกล่องแรกครับไป โบ๊ะโอ้หัวใจเราจะเราจะไม่เห็นตรงนี้นะเพราะเราเปิดตรงนี้เราลุ้นกว่านะ ไป โบ๊ะหัวใจ ไปโบ๊ะโอ้โหประดับไป โบ๊ะหัวใจ ไปโบ๊ะอะไรอ่ะ ไป ชวบรองเท้า แฟนต้าได้รองเท้า เย่หกกล่องได้รองเท้าอ่ะ ลั่นๆนะอย่างงี้ไปโบ๊ะเสื้อ ไปโบ๊ะโอ้หัวใจ ไปแหวนปึ๊บหัวใจ ฮึบกางเกง ฮึบอะไรอ่ะ ฮึบหัวใจ ฮึบว่าอะไรวะเนี่ย ฮึบโอ้โห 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 รู้เรื่องนั้นเลยอ่ะ สวบโอ้เสื้อมาสอง จุบอะไรวะเนี่ย เอ็ก โอ มาทำไมวะ เอ็ก โอ ฮึบโอ้โหประดับ ฮึบโอ้โห ฮึบโอ้หัวใจ สวบมันไม่ใช่ละมันหนักไปละ ฮึบสวบโอ้โหขั้นไปแล้วนะเมื่อกี้นี้ ฮึบโอ้โห สวบโอ้โห ฮึบโอ้โห โอ้โหกางเกงแหวนเออหือรั่วละ อือ อือ มาดิ มาดิ สู้ปะล่ะ สู้ก็สู้ดิมาดิสู้ก็สู้ดิมาดิสู้ก็สู้ดิมาดิสู้ก็สู้โอ้โหไม่ไหววะสู้กับมันไม่ไหววะ น้ำผมสุดว่ะ โอ้โหสิบกล่องยังเกลือ แล้วมาดิแล้ว มาดิ เอ็กโอ สู้ปะล่ะ สู้ปะล่ะไอ้ที่รองเท้าคู่เดียวจริงเหรอเฮ้ย คู่เดียวจริงเหรอวะ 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 คู่เดียวจริงเหรอฮะ ไปดิ ไปดิโอ้โหแล้วหมดแล้วทุกคน เรียบร้อยครับตามนี้ครับทุกคนนะโอ้โหไปแบบไวๆนะ งอมนี่รออะไรอ่ะเอาเปิดนี่แถมให้ด้วยกัน โอ้โห งอมแงมซอมแซมปอมแปมจัดเลยว่ะ โอเคครับผมได้รองเท้ามาคู่นึงก็ถือว่าคุ้มไหมไม่รู้ว่ะโอ้ของเต็ม ของเต็มคลังนะทุกคนนะก็ประมาณนี้ครับรองเท้าคู่นึงนะก็ประมาณนักอ่า หก เอ็ม ห้า หก เอ็ม อยู่ก็ถือว่า ขาดทุนเจ๊งบงสลงปงนะครับผม ถือว่าเจ็บนะครับเจ็บนะเจ็บแล้วจำนะครับผมเพราะอันนี้ก็ ทุกคนขอมาแล้วก็จัดให้นะโอเคไหม อืมเจ็บแล้วจำคือคนเจ็บแล้วทนอ่ะ คือแฟนต้านั่นแหละ อ่ะโอเคครับผมก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วแถมตีบวกให้ด้วยท้ายคลิปนะครับ ก็เหมือนเดิมครับไม่มีอะไรติดอยู่แล้วครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งในช่อง Fanta TH ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ